สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ท่านเห็นอยู่นี้ คือพระปางลีลาเม็ดขนุนนะครับ พระปางลีลาเม็ดขนุน กรุ ทุ่งเศรษฐี จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เป็นพระที่พบ ในกรุเดียวกัน กับพระซุ้มกอพระซุ้มยอ นะฮะพระ พระปางเปิดโลกนะครับนะฮะพระปางเปิดโลกนะฮะ พุทธคุณ เอ่อเหมือน เอ่อ เหมือนพระซุ้มกอพระซุ้มยอ พระ เอ่อ พระมะเคล็ดนะครับนะฮะมะเคล็ด นะฮะ พระปางเปิดโลกนะฮะนะครับนะฮะ พุทธคุณดีทาง โชคลาภ การทำมาหากิน การประกอบสัมมาอาชีวะนะครับแล้วก็การเดินทาง ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันอันตรายนะครับ แต่ผมจะดูใกล้ๆนะครับ ดูข้างหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นผิวมันเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ อีกข้างนะครับ ด้านเศียรนะครับ เศียรหรือทางศีรษะนะครับ ด้านเศียรนะฮะ ด้านท้ายนะครับ ด้านฐาน กลับมาดูด้านหลังอีกทีนะครับ ด้านหน้านะครับ วันนี้ผมขอจบ การบรรยาย เรื่องพระ ปางลีลาเม็ดขนุน ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านผู้ชม จงประสบความโชคดี การจะการทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองการงานหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับสวัสดีครับ